รถดูดก็ได้มาถึงสาวแคร์แล้วนะคะ สาวแคร์ก็ พาไปดู รถดูดข้าวกันค่ะ นี่นะคะ ที่นาสาวแคร์ค่ะ อันนี้เป็นสวน มะเขือนะคะ มะเขือเมื่อวานนี้สาวแคร์เก็บไปแล้ว อันนี้ก็รถดูดค่ะ ไปใกล้ไม่ได้นะคะ เสียงมันดังกลัวค่ะ นะคะ ข้าวสาวแคร์ก็ อืม <laughs> ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สาวแคร์ก็ มาดูดก็จะเอาแบ่งไปขายนิดนึงค่ะ แบ่งไปขายแล้วก็ตากไว้กินนะคะ รอบๆทุ่งนานะคะ วันนี้แดดจ้าเลยค่ะ แสงแดดจ้ามากเลย นี่นะคะ กลางนาสาวแคร์ วันนี้ก็จะดูดทั้งหมดนี่เลยค่ะ อากาศก็ดีมากเลยนะคะ สดชื่นค่ะ ค่ะ ดูดข้าว เดี๋ยวสาวแคร์จะพาเดิน เดินไปทางนี้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือของแม่สาวแคร์นะคะ ก็กำลังสวยงามเลยค่ะ เป็นตอเลย อันนี้คือได้เก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปเมื่อวานนี้มะเขือ นั้นก็จะเป็นต้นมะขามนะคะ ก็มีต้นบวบ เครือบวบด้วยค่ะ นี่เป็นแตงนะคะ แตง เก็บแตงไปไว้กินกับน้ำพริก ปลอดสารค่ะ ลูกมันก็จะไม่สวยนะคะ นี่ก็เป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้กำลังเป็นเส้นเล็กๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้านะคะ นี่เป็นต้นไม้ยาลาบค่ะ สวยงามเลยทีเดียว เวลาไป ไปตำมัน มันก็ นี่ใบมันก็รีบลงเลยค่ะ นี่เป็นต้นบวบนะคะ นี่บวบหวานๆเลยค่ะ อยู่ที่นามีครบเซตเลยนะคะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ อืม เวลานี่นะคะมะเขือเราก็เอาไปแกงได้นะคะ ต้มยำได้นะคะ มะเขือมะเขือ ค่ะรถดูดมาแล้ววนอ้อมไปได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ อืม เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ